ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกท่านกำลังอยู่กับบ่าวมีและ YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยมาเจอกับเซียนพี่น้องผมมาเจอกับเซียนซีดกบเดี๋ยวเขาเบิ่งเอาเหรอนั่น โอ้ทีมลงไปแค่โยกนิดๆบ่ ติดแล้วพี่น้องกบไปหาล่ะ มันกบหลายปีนี่เอาพอได้กินเนาะครับเนาะเฮาบ่ได้ต้องการทำลายสมดุลของธรรมชาติเนาะอ้ายเนาะ เฮาเอาไปกินพี่น้องผมบ่ได้เอาไปขายอย่าเข้าใจผิดปฏิวาจังซั่นจังซี่ เอาให้ดับบ่แม่นครับ อันนี้ปลาควาได้บ่ครับเบ็ดแบบนี้
ได้คือกัน
ได้คู่ปลาเหรอ
ได้สู้ปลาครับ
ความแข็งแกร่งมันได้อยู่บ่บาดนี้
ได้ครับ
อ๋อ เอามันกินมันเลือดหรอบ่ โอ้อุ้ยอย่าพี่น้องบ้ามีเห็นคักๆเลยว่ามันกิน อ๋อกะโยนไปธรรมดานี่เห็นบ่ครับ
ครับ
บาดเฮากะโยก บ้ามีเห็นแต่หน่อยอยู่พี่น้อง ง่ายๆจังซี่พี่น้องผม กบมันบ่ย่านเอาตรงๆสูตรนี้นี่ บ้ามีเคยเอาเบ็ดฝรั่งเห็นเล็กหน่อยมันเห็นอยู่ก็เห็นแบบนี้แหละ มันแล่นมานำเลยแม่เอาไปได้ฮอดแง่แม่นบ่ครับ
ได้เบิดนะ
เออ
มันบ่เว้าโพดว่าหันถือของงูนางแห
อ๋อ ถือฮอดงู นี่ครับพี่น้องผมเบิ่งเอา ใส่เราตัววังหันอยู่ใส่ เดี๋ยวเจอพี่น้อง โอ้นี่เบิ่งใกล้ๆเบิ่งใกล้เดี๋ยวว่ามีซูมให้เบิ่งนี่คาบแล้วคาบแล้ว นั่น คาบแล้วพี่น้อง ลึดแล้วลึดแล้วไอ้ โอ้ลึดอ๋อซีดขึ้นมาแล้วพี่น้องผมเอ้าลุดบ่เย็น โอ้นี่ย้อนลง โอ้เอาอีกกบนี่เป็นสัตว์ที่บ่หลาบพี่น้อง เบิ่งจ่อๆ เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องผม อ่ะ นั่น
โอ้
หลุดอีกว่าเป็นหยังครับโอ้บ่หลาบจักเทียก็กินคือเก่าแม่นบ่ครับ
ไปแล้ว
บ่หลาบพี่น้องเป็นสัตว์ที่บ่หลาบ เออตัวบ่ใหญ่ โอ้ซิดกบครับผม อ้ายเพิ่นมาสาธิตวิธีซิดกบแล้วก็ให้เบิ่งว่ามันกินแนวใดมันเป็นแบบใดครับ จังว่าถึงในฝีมือเพิ่นอยู่นี่ละขอบคุณอ้าย อ้ายหยังน้อบาดนี่จำชื่อบ่ได้ เป็นหมู่ในกันใน Facebook เพิ่นสิส่งอันนี้มาให้บ่าวมีนี่ แม่นแบบนี้ล่ะนี่บ่าวมีก็เลยว่าสิขอความรู้จากเพิ่น นะครับคุณแม่มาหยังครับมาหน้าเจ้าของเนาะครับเนาะ มาหน้าเจ้าของหน้าคุณแม่ครับเขียวเขียวอุ้มพี่น้องผม เอาละไป จะขี้ไล่ต้องเบิ่งจักตัวละพี่น้อง
เออก็ต้องเบิ่ง
ครับเบิ่งจักตัว
ยามกลางเว้นก็สิ
ครับตอนน้อยๆผมเห็นไอ้คู่สอนศักดิ์นะ มีแต่ตัวทอบักหานิ้วนี่ครับ แต่กี้เฮียนน่ะย่างเพิ่น
ดังสิมันบ่ย่าน
เพิ่นเอาดอกบักเขียเด้สิ
บ่
แม่นคันเป็นน้ำหลายๆกบหลายแต่กี้เพิ่นเอาดอกบักเขียสิดแล้วก็ สิดแบบนี้ล่ะ
ยากเด้อ มื้อฝนตกมื้อแลงมาเอาโลด หลายคักนำถนนนี่
อ๋อครับ ปีนี้มีกบแน่ก็พอได้กินกันล่ะครับผม
ถนนนี่
เดี๋ยวขี้ไล่ต้องเบิ่งจักตัวเนาะพี่น้องเนาะ อดทน อดทน อดทน
ทนเอา
มันก็ติดแล้วสองเทียมมันผลุดครับผม
โอ้ ดอกบักเขือบ่
อันนี้เป็น น่าสิเป็นเหยื่อสดครับ
โอ้ เห็นมันโตนลงอยู่นั่น พอจังอันนี้
ถ้ามันมีก็ขึ้นมา
บ่ มันมีอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าข้อยมาทุกมื้อ ข้อยมาโตนทุกมื้อ
เหยื่อเฮาหลุดแล้วดิ
ก็ว่ายามมื้อคืนเขามาไต่เว้ย เก็บเป็นจนว่าฮอด
เก็บเอานำหนทางนี่บ่ครับ
แม่น
ผมละเห็นหลายๆ ผมละออนซอน ผมละอยากจ่งไว้ ในความ คือความรู้สึกของผม แต่ว่าวิธีด้านการทำมาหากิน
มันหลายโพด
โอ้ เหยื่ออยู่หุ่นไว้ ครับ ครับ เดี๋ยวพี่น้อง คือมันถือกแล้วมันหลุดสองเทียกบ มันบ่ทันถึง 2 นิ้วเต็มปานใด มันหลุดยาก นั่นเด้ ลอยอยู่นั่น ไหลไปถือคอดงูดังแหพะนะ
หมายถึงว่าอีหยังลอยไป
กบครับ กบ ไหลไปจั่งซั้น ธรรมดา
จักเรื่องเฮาครับ
ครับ ผมก็บ่เคยเห็น เห็นแต่น้อยๆ เพิ่นไปซีดกบใหญ่
ไปก็งมบ่โลดแล้วเนาะ
ครับ แม่น อันนี้มันใส่สไตล์แบบ ไอ้นี่ เอาครับ พี่น้องผม สวัสดีครับ เดี๋ยวให้อ้ายเราจัดให้เบิ่งขี้ลายจักตัวหนึ่ง เฮาได้ผ่านมาแล้ว แล้วก็พิสูจน์ว่ามันจริงแท้แน่นอน คิดลงไปจั่งซี้ก็สิบ่พอได้บ่ จั่งซี้ ต้องพิสูจน์ แม่นความอ้ายลาวต้องพิสูจน์ บ่พิสูจน์เฮาบ่ฮู้ บุญ กบ เด่นดวงเด้งดวงเด้งลงน้ำแล้วพี่น้อง เบื้องหลังบ้านั่นเด้นั่น ไปบาดนี่ เอาขึ้นมาให้เบิ่ง พี่น้อง โอ้ เดี๋ยวบ่าวมีซูมให้ กบเนี่ยมันเต้นแน่นอน เต้นไปแล้วละ มันต้องอาศัยประสบการณ์เด้นี่ คันลักษณะนี่ ครับ ต้องอาศัยประสบการณ์ เพราะว่า จังได๋พี่น้อง เขาเอิ้นชิงหลิวว่าซั่น เดี๋ยวขอบคุณนะครับเด้อ FC ทางคำเขื่อนแก้ว บู๊ย เต้นขึ้นฟ้าก็มี FC ทางคำเขื่อนแก้วนะครับเด้อ สิส่งเบ็ดอันนี้มาให้บ่าวมี บ่าวมีก็สิดัดแปลง สิดัดแปลงว่าด้วยการสิดปลานำ สิดกบนำ คือบ่าวมีคนบ่หมานมานำบ่เลยบ่หมานคือจังใดเดี๋ยวนี้ ต้องคิดพี่น้อง บ่ทันได้จังหวะซื้อผมมักคนแนวนี้ล่ะพี่น้องคือมันบ่ได้เกี่ยวกับจังหวะอีหยังดอกขอให้มันมีตัว บ่ได้เกี่ยวกับคนสวยบ่สวยเนาะครับเนาะ แต่บ่าวมีหนูตัวหนึ่งบ่าวมีเล่นมา6 เดือนบ่ได้ตัวก็ยังมีแล้ว ต้องเห็นจักตัวพี่น้องเฮาต้องเห็นจักตัว แจนเย็นพี่น้องผมบ้ามีทาได้พี่น้องต้องทาได้เขาเบิ่งจักตัวว่าเพิ่นซิดเอาแนวใดแต่จิเพิ่นไปซิดทางนั้น เอาเกินดับว่าซั่นทางนั้นเพิ่นว่ากบย่านเราแล้วเส้นนี้ กบย่านเราแล้วว่าที่นี่เฮาก็ มาเบิ่งเรามาทางฟังพี่สัวบ้ามี สิได้เบ็ดมาบ้ามีสิไปซิดเลยพี่น้องได้เบิ่งล่ะแต่ คันมีตัวมันสิเต้นมาเลยว่าซั่น มันก็มันก็ลงน้ำอยู่เด้พี่น้องลงน้ำไป 3-4 ตัวพุ่นเด้ เดี๋ยวเจอกันพี่น้องวิธีซิดกบด้วยเบ็ดชิงหลิว ปั๊มอยู่พี่น้อง โอ้ยจังหวะบ่าวมีมาเพิ่นจังหวะบ่ดีพี่น้องมันอยู่ที่จังหวะ อยู่ที่จังหวะอยู่ที่จังหวะ เดี๋ยวคันถือแล้วว่ามีสิซูมให้เบิ่งคักๆเลย วัดมาแล้วพี่น้องคาบแล้วคาบเรียบร้อย คาบเรียบร้อยพี่น้อง
ตัวน้อย
น้อยครับว่าแต่มันเลือดปากกว้างก็ได้ครับ โอ้ยเรียบร้อยพี่น้องเอา
ถ้ามันตัวน้อยอันนี้เป็นจังซี่นะมันบ่ค่อยนั่น
หลุดคาบเลี้ยวหลุดนั่นเด้หัวนั่นโม่อยู่นั่น
ตัวน้อยมันที่บ่ค่อย อยู่
มันก็คาบแล้วเด้พี่น้องว่าหั่น กบนี่ไวอีหลีเนาะ เอาเฮามาเบิ่งเอาพี่น้องเพิ่นได้น้อยได้หลายซ้ำใด เฮาก็มาแม่นบ่ครับนี่ อุ้ยพี่น้อง อุ้ย สามตัวมีแต่ตัวงามๆพี่น้องผม ปนอิ่มพี่น้อง ปนอิ่ม มีแต่รุ่นนี้เลยนี่สามตัว ได้แล้วเนาะครับเนาะได้แล้วเห็นผลงานเพิ่นแล้วประจักษ์ตาแล้ว ว่าได้ บ่ว่ากันบ่ว่ากัน เห็นแล้วแล้วว่าได้พี่น้อง โอ้ แน่นอน มันก็รุ่นนี้รุ่นกินวังหันบ่ใหญ่ปานนี้ โอ้ พี่น้องผม เดี๋ยว เราต้องเห็นจากตัวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อดทนครับว่ามีก็อดทนคือกัน เขาเห็นตัวแต่ว่า บ่ทันได้บ่เป็นหยัง เดี๋ยวได้เราสิทธิ์ขึ้นมาก่อนให้เราสิทธิ์ขึ้นมาก่อนพี่น้องให้เราสิทธิ์ขึ้นมาก่อน เอาที่บ้ามีบ่หนีนี่ก็คือบ้ามีศึกษาวิธีสิทธิ์น้ำเล่าน้ำพี่น้อง น้ำอายเราน้ำว่า เราสิทธิ์แบบใดเป็นจังไดบ่ได้ก็บ่เป็นหยังบ่ว่ากันเพราะว่า บ้ามีก็สิไปสิทธิ์แนวนี้ล่ะอาจสิตั้งกล้องขาตั้งกล้องกะมุน เอา ครับผมครับคุณแม่ครับการรุ่นน้ำกันครับ กบมันมีอยู่ กบมันมีอยู่มันหัง กบมันมีอยู่มันหัง แดดฮ้อนจริงๆแล้วเขาต้องใส่เสื้อแขนยาวใส่หมวกคือลาวแต่บ้าวมีมาพอเนาะ อดบ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวเยอะบ้าวมีขอถามเนี่ยนอกจากกบสดเขียดสดนี่ใส่อีหยังได้เนี่ย
ใส่เดือนก็ได้
ขี้ไก่เดียนบ้าวมีสิเอาขี้ไก่เดียนน่ะคือว่าสิถนัดอยู่ ใส่เดียนก็ได้ว่า
ขอดู
ฮะ
ท่านขอดู
อ๋อเพราะว่ากินแล้วก็ต้องกอเลยแม่นบ่ครับ
กินแล้วแล้วมันขาดเลย
ตัวนี้คือ
กินแล้วกินอีก
อ๋อโอเคครับโอเคครับ เอาได้กันพุ่นบัดห้ามมาสิทธิ์พี่เพิ่นเต้นตุ้มตามตุ้มตามอยู่ฟังพุ่นแปลว่าจังใดวะ กินอยู่พี่น้องแต่ว่าตัวน้อยแล้วว่า สิทธิ์แล้ว 2-3 เที่ย วาสนาเฮาสิบ่เห็นอีหลีบ่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยว ลงหันบ่หัน เอาจังใดพี่น้อง เห็นได้3ตัว ปิ้งไม้หนึ่ง อิ่มพุ่นเด้นี่คันปิ้งก็ได้คนบ่หลายนี่พี่น้อง นี่กบ แต่ว่าตัวที่ไม่กินเบ็ดลาวมีแต่ตัวน้อยวาสนาบ่าวมีคนบ่หมานมาอยู่กับลาวเราก็บ่หมานเฮ็ดจังใดดีนี้บ่พี่น้อง ได้รุ่นแล้วพี่น้อง ได้รุ่นแล้วกบมันเต้นขึ้นมาแล้วตัวหนึงบ่าวมีเห็นล่ะ ไปใส่แล้วบางหันเจะเห็นอยู่บ่าย มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้วเรียบร้อยโอ้ยบ่น่าสิบอกผมเนี่ยว่าเอาเราเด้อว่าซั่นพี่น้อง
โอ้แต่ว่าเคยบอกว่าจังไดเนาะ
นี่เห็นบ่พี่น้องผมมากลัวสิเห็นพี่น้อง12นาที เอาว่างไว้ก่อนพี่น้องนี่คือเป็นเบ็ด ใส่ถุงครับวัดสิว่าเฮาเว้าเรียนนั่น3ตัวแรก นี่ตัวที่4เนาะครับเนาะ ปิ้งแล้วพี่น้องจากป่นที่ปิ้งแล้วคันได้หลายกว่านี้ก็แจงใส่หน่อไม้ส้มบาดนี่
อ้อมไป
โอ้ เอาง่ายปานนี้บ่เอากบเอียดเดี๋ยวให้ของบ้ามีส่งมาหอดก่อนพี่น้อง เอาไอ้เอาไปต่อให้ของบ้ามีส่งมาหอดก่อนเดี๋ยวสิส่วนเราไป หาสิทธิ์
ปราบแถวนี่ว่าเต้
ครับ บ่ปีนี้มันหลายเองครับปกติครูปีบ่เห็นจังซี่เนาะคุณแม่เนาะบ้ามีว่าคันพักไปจักปีหนึงทุกคนห้ามล่าห้ามหาเลยปีหน้าบ่มีแต่ตัวทอฝ่ามือพี่น้อง
หลายโพด
ครับมันหลาย ปีว่างั้นคนบ่มีเวลาหาหวกหาใดเนาะเห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับลูกพี่ใหญ่เพิ่น เกินว่าบ้ามีอยากได้เบ็ดอันนี้ละบาทพอดีFC VIP ของเฮาเพิ่นเห็นเพิ่นว่า เจ้าสิเป็นบ่เป็นบ้ามีก็บอกตามโอ้โดดลงไปหันตัวนึง บ้ามีก็บอกตามตัวว่าสิบ่เป็นแต่ว่าเพิ่นใจดีเพิ่นว่าเดี๋ยวข่อยส่งเบ็ดไปให้เจ้าฮัดเอาว่าซั่นเอาโอเคพี่น้อง ก็
โอ้ยบ่าวมีว่าอดทนปานนี้ดอก
จังว่านี่แหละคุณแม่มันจังได บ้ามีบ่มีความ <laughs> บ่ทนอีหยังนี่ที่ประเด็นเพราะสิเอามันได้ เคยเห็นกันมาเห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องผมขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าตัวเดียวเพียงพอพี่น้องถ้าตัวสองคือสิบ่ไหวดอกเพราะว่าเฮามาจังหวะบ่ดี ถือว่าเฮาได้เห็นนี่ก็เต็มที่แล้วล่ะ ในความสิเป็นของมันเนาะพี่น้องเนาะ ที่หาอยากหากินของประเทศอีสานพี่น้องผมแล้วก็ได้ คันหาตัวว่ามีว่าแจงใส่หน่อยสมพอดี คันป่นนี่มันบูด คันปิ้งก็พอดี สองอย่างครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้โชคดีแล้วเดี๋ยวถ้าของบ้ามีมากกว่าบ้ามีสิรีวิวให้เบิ่งขอบคุณครับสวัสดีครับ เดี๋ยวพี่น้องสิทธิ์แล้วได้มาอีกแล้ววุ้ยพี่น้องเห็นน้ำกันยืนว่าว่าหันเดี๋ยว สิทธิ์ขึ้นมามือนึงจับโอ้ยเหยียบมันข่อยปิดคลิปพี่น้องเลย <laughs> นี่พี่น้องเห็นเลยนี่ <laughs> ขอบคุณครับสวัสดีครับโอ้ ช็อตเด็ดได้พอดีเห็นพอดีโอ้ตัวนี้จะเอาเป็นเหยื่อแม่นบ่ บ่เป็นหยังครับตัวนี้จะเอาเป็นเหยื่อมันตัวน้อยเอากระตัดไปขอบคุณครับสวัสดีครับภาพบ่ดีบ่ให้เห็นพี่น้องเลย